เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในปี 2550 เมื่อกลุ่มมิชชันนารีได้เดินทางไปพื้นที่ต้องห้ามอัฟกานิสถาน ได้เกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้น ถูกกลุ่มก่อการร้ายตาลิบันจับเป็นตัวประกัน เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิต 2 ราย และที่เหลือก็บรรลุข้อตกลงระหว่างกลุ่มตาลิบันกับเกาหลีใต้ทำให้อีก 19 ชีวิตได้รับการปล่อยตัวเป็นลำดับถัดมา แต่กว่าจะสำเร็จจะต้องผ่านด่านเจรจา แล้วทำไมอีก 2 รายถึงเสียชีวิต ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากเหตุการณ์จริง ตัวละครเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สมมติขึ้น และเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นเท่านั้น มาร่วมระทึกและติดตามกันในภาพยนตร์เรื่องล็อคเป้าตายค่าไถ่หยุดโลก สวัสดีคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าคอหนัง 4 กันยา 2001 กลุ่มอัลกออิดะห์นำโดยบินลาดินก่อการร้าย นั่นก็คือเหตุการณ์ระเบิดตึกเวิลด์เทรดที่สหรัฐประกาศสงครามกับอัฟกานิสถาน เพราะเป็นผู้ที่ให้สถานที่หลบภัยกับบินลาดิน 38 ประเทศเข้าร่วมสงครามเกาหลีใต้ก็ด้วย ตาลีบันสูญเสียอำนาจให้กับฝั่งสหรัฐกลุ่มตาลีบันก็เลยเลือกใช้วิธีระเบิดพลีชีพและลักพาตัวคนต่างชาติ และก็เปิดเรื่องด้วยกลุ่มมิชชันนารีหรือผู้เผยแพร่ศาสนากลุ่มหนึ่งโดยสารอยู่บนรถบัสอยู่ในประเทศอัฟกานิสถาน พวกเขาเดินทางโดยบริษัททัวร์เวสเอเชียเวิลด์ทัวร์ซึ่งในกลุ่มทัวร์ครั้งนี้มีผู้โดยสาร 23 คนในระหว่างเดินทาง ในขณะที่พวกเขากำลังปฏิบัติพิธีกรรมทางศาสนา ซึ่งก็คือการสวดมนต์อยู่นั้น จู่ๆก็ได้มีกลุ่มตาลิบันกลุ่มหนึ่งอาวุธครบมือมาดักหน้ารถยิงปืนขู่และขนย้ายทุกคนจากรถทัวร์ไปขึ้นรถของกลุ่มก่อการร้าย และเผาทำลายรถทัวร์คันนั้นทิ้งเพื่อทำลายหลักฐาน เรื่องถึงหูกระทรวงการต่างประเทศเกาหลีใต้ผอ.จองรีบเข้ามาที่กระทรวงมาถามเอาความจากรองหัวหน้าคิม ว่ากลุ่มทัวร์นี้หลุดลอดเข้าไปได้ยังไงเพราะอัฟกานิสถานเป็นประเทศต้องห้ามเดินทางเข้าไป ซึ่งก็ได้ความว่ากลุ่มมิชชันนารีกลุ่มนี้เดินทางไปที่ประเทศดูไบก่อนแล้วก็เข้าอัฟกาทางปักกิ่งของจีน แล้วกลุ่มก่อการร้ายตาลิบันก็ประกาศจุดยืนส่งสารให้เกาหลีใต้ถอนกำลังทหารที่อยู่ในอัฟกานิสถานออกจากพื้นที่ทันที และเรียกร้องให้ปล่อยตัวนักโทษ 23 คนที่อยู่ในกรุงคาบูของอัฟกานิสถานด้วยเพื่อแลกกับตัวประกันผอ.จองใช้หัวคิดทันทีสั่งให้เลขาคิมกระจายข่าวให้สำนักข่าวทั่วประเทศและสื่อนอกอ้างว่ากลุ่มมิชชันนารีกลุ่มนี้คืออาสาสมัคร ซึ่งการกระจายข่าวแบบนี้ก็เผื่อหวังผลว่าอาจจะได้รับความเห็นใจจากกลุ่มก่อการร้ายบ้าง กลุ่มก่อการร้ายให้เวลาถอนกำลัง 24 ชั่วโมง ถ้ารัฐบาลเกาหลีใต้ไม่ทำตามเงื่อนไข พวกเขาบอกว่าจะสังหารตัวประกันทันที เปิดตัวที่พระเอกของเราพักแดซิกได้รับการประกันตัวจากเจ้าหน้าที่ CIA เกาหลีใต้แดซิกเป็นเจ้าหน้าที่ข่าวกรอง แต่ถูกจับจากข้อหาปลอมแปลงเอกสาร เมื่อเขาได้รับการปล่อยตัวแดซิกก็โวยวายใหญ่ว่ารัฐบาลปล่อยให้เขาติดคุกตั้ง 4 เดือน ทั้งๆที่เขาก็ทำเพื่อประเทศชาติแต่โดนเพิกเฉย เมื่อหัวหน้าจะสั่งงานให้เขาทำภารกิจต่อไป แดซิกของเราขี้น้อยใจจะเดินหนีไม่เอาด้วยแต่หัวหน้าบอกว่าภารกิจครั้งนี้คือมีชาวเกาหลีใต้ถึง 23 คนถูกจับเป็นตัวประกันเลือดรักชาติมันทำให้แดซิกต้องหันกลับมารับภารกิจแห่งชาติต่อกลุ่มมิชชันนารีถูกพาตัวมาขังในที่ลับเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศในส่วนที่เกี่ยวข้องรีบเดินทางไปที่กรุงคาบูปากีสถานทันที 6 ชั่วโมงก่อนถึงเส้นตายเมื่อกลุ่มเจ้าหน้าที่เดินทางมาถึงแดซิกเดินตรงมาหากลุ่มนี้ทันทีแดซิกเดินตรงมาหาผอ.จองแล้วถามผอ.ว่าคุณเป็นนักเจรจาใช่ไหมมีแผนการยังไงบ้างแดซิกแนะนำวิธีการให้ผอ.จองส่งสัญญาณเชิงบวกให้กลุ่มก่อการร้ายเพราะพวกนี้มันโหดเหี้ยมแต่ผอ.ณตอนนั้นไม่สนใจคำแนะนำของเขาเลยแล้วเจ้าหน้าที่ทั้งหมดก็รีบเดินทางไปยังกระทรวงต่างประเทศอัฟกันทันทีและเมื่อเดินทางมาถึงเจ้าหน้าที่สถานทูตทางเกาหลีใต้ก็แจ้งจุดประสงค์เลยว่าอยากให้ทางปากีสถานปล่อยตัวนักโทษ 23 คนตามข้อเรียกร้องของกลุ่มก่อการร้ายตาลิบันเพื่อแลกตัวประกันโดยอ้างเคสของนักข่าวอิตาเลียนทางสถานทูตของอัฟกันก็แย้งกลับมาว่าครั้งนั้นมันแค่คนเดียวที่เขายอมแลกกับนักโทษแต่ครั้งนี้มันเยอะเกินไปเกาหลีใต้ก็เลยเสนอแกมขู่ว่าคุณรู้ใช่ไหมว่าเรามีแผนที่จะถอนกำลังพลทหารตอนสิ้นปีเราอาจถอนกำลังเลยก็ได้แต่ถ้าคุณช่วยเราเราอาจจะพิจารณาส่งกองกำลังมาเพิ่มเพื่อช่วยเหลือเรื่องพยาบาลการก่อสร้างซึ่งมันเป็นประโยชน์กับปากีสถานมากหลังจากจบเจรจาแดซิกก็มาหาผอ.จองอีกผอ.ดูไม่ค่อยยินดีที่จะคุยกับแดซิกดูว่าเขาไม่มีมารยาทแต่แดซิกในฐานะที่เขาทำงานที่นี่มานานเขาบอกผอ.จองว่าปากีสถานไม่มีทางปล่อยนักโทษแน่นอนคนที่นี่เกลียดตาลีบันมากขนาดประธานาธิบดียังเกือบจะโดนปลดเพราะพยายามปล่อยนักโทษไม่กี่คนนี่ตั้ง 23 คนปากีสถานเขาไม่ทำหรอกขณะที่คุยกันเลขาก็เข้ามาเรียกผอ.จองให้ไปดูการแถลงข่าวของรัฐบาลปากีสถานซึ่งในเนื้อข่าวก็เหมือนกับที่แดซิกบอกเลยว่าปากีสถานจะไม่ปล่อยตัวนักโทษแต่จะพยายามช่วยเหลือโดยหาทางออกอื่นหัวหน้าทางเกาหลีก็โทรมาต่อว่าทีมผอ.จองทันทีที่เจรจาไม่สำเร็จซึ่งตอนนี้เหลือเวลาแค่ชั่วโมงเดียวจะถึงเส้นตายผอ.จองและทีมเจ้าหน้าที่รีบตรงดิ่งกลับไปยังสถานทูตที่ปากีสถานอีกทีระหว่างเดินทางรถก็ติดมากเวลาก็นับถอยหลังลงเรื่อยๆเหลือเพียง40นาทีผอ.จองก็เลยตัดสินใจชวนรัฐมนตรีช่วยลงรถเดินเข้าไปแต่เมื่อลงมาจากรถไม่กี่ก้าวก็เจอเหตุการณ์ระเบิดพีชีพแรงระเบิดทำให้ผอ.บาดเจ็บพอได้สติผอ.ก็เรียกหาเจ้าหน้าที่คนอื่นๆโชคดีที่ทุกคนไม่เป็นไรมากสถานการณ์วิกฤตแบบนี้ผอ.จองก็เลยโทรกลับหารัฐมนตรีที่เกาหลีใต้แนะนำว่าให้ออกประกาศว่าจะถอนกำลังเพราะดูจากสถานการณ์ที่นี่ไม่มีทางเลือกอื่นและแล้วมันก็ได้ผลถึงแม้ตาลีบันจะยังไม่ปล่อยตัวประกันแต่พวกมันก็ขยายเวลาออกไปอีก24ชั่วโมงผอ.จองรีบตรงไปที่กระทรวงการต่างประเทศปากีสถานเพื่อไปหาเจ้าหน้าที่คนเดิมที่เคยคุยเมื่อมาถึงก็ต่อว่าเขาทันทีว่าทำไมไม่ทำตามข้อตกลงเจ้าหน้าที่คนนั้นก็บอกว่าเราก็ผิดหวังกับรัฐบาลเกาหลีเหมือนกันที่ยอมทำตามเงื่อนไขของตาลีบันเขาบอกว่าเกาหลีใต้ ก็สนแต่ช่วยตัวประกันของประเทศตัวเอง แต่พวกเขาถึงแม้เรื่องนี้จะจบลงเกาหลีใต้กลับไป แต่พวกเขาก็ยังต้องต่อสู้กับตาลิบันต่อ พวกเขาอยากให้เกาหลีใต้เข้าใจว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ซับซ้อนที่ไม่ใช่จะทำได้ง่ายๆ เจ้าหน้าที่คนนั้นแนะนำผอ.จองว่าให้คิดดีๆ ว่าตาลิบันต้องการให้ปล่อยนักโทษ 23 คนจริงหรือมีเจตนาอื่นคำพูดนั้นทำให้ผอ.จองฉุกคิดบางอย่างได้ ส่วนแดซิกเขาก็ไม่ได้รอคำสั่งใคร เขาดำเนินงานตามแผนงานอิสระของเขา แดซิกมาตามหาคนคนหนึ่งคนคนนั้นชื่อคาซิม ซึ่งคาซิมเป็นชาวเกาหลีใต้ที่มีอาชีพเป็นล่าม ส่วนผอ.จองพอคิดออกก็กลับมาอย่างเร่งร้อน มาถึงก็ต่อว่ารัฐมนตรีช่วยว่าทำไมไม่บอกว่าจ่ายเงินค่าไถ่พวกนักโทษได้ รัฐมนตรีช่วยก็บอกว่าถ้าทำแบบนั้นโลกก็จะตาหน้าว่าเราขี้แพ้ผอ.จองโมโหมาก จะโทรกลับแจ้งเรื่องนี้กับรัฐมนตรี แต่โดนรัฐมนตรีช่วยปัดมือถือออก แล้วบอกว่าให้ใจเย็นๆ ตอนนี้หน่วยข่าวกรองกำลังทำงาน นั่นก็คือการไปพบกับชนเผ่าเจอก้า ซึ่งเป็นสภาผู้นำชนเผ่าของอัฟกัน ชนเผ่าเจอก้า มีบทบาทในอัฟกานิสถานมาก พวกเขาตัดสินใจเรื่องใด แนวทางปฏิบัติก็จะเป็นไปตามนั้น ซึ่งนั่นก็หมายถึงถ้าพวกเขาเห็นด้วยให้ปล่อยตัวประกัน พวกตาลิบันก็จะยอมปล่อยตัวประกันทันที หน่วยข่าวกรองที่ว่าก็คือแดซิกนั่นเอง แดซิกจ้างคาซิมให้พาเดินทางและเป็นล่ามไปในตัว ให้พาไปพบกับชนเผ่าเจอก้า 19 ชั่วโมงก่อนถึงเส้นตาย แดซิกเดินทางมาถึง เขาเจรจากับผู้นำชนเผ่าว่าตัวประกันทั้งหมดเป็นอาสาสมัครที่จะมาบำเพ็ญประโยชน์ที่นี่ แต่โชคร้ายโดนจับไปเป็นตัวประกัน ขณะที่กำลังคุยกันผอ.จองก็ขับรถมาถึง จังหวะนี้คาซิมโดนจับได้ว่าเขาหลอกแดซิกว่าที่นี่ไม่มีถนนผอ.จองไม่รีรอรีบไปแนะนำตัวกับผู้นำชนเผ่าว่าเขาเป็นผู้แทนจากทางรัฐบาลเกาหลี ผู้นำชนเผ่าเชิญทุกคนเข้าไปคุยกันด้านใน แดซิกบอกให้ผอ.จองกลับไป เขาจะจัดการด้วยวิธีเขาเอง แต่ผอ.จองก็บอกว่าไม่มีเวลาแล้ว เราสองคนต้องร่วมมือกัน 23 ชีวิตขึ้นอยู่กับเรา แดซิกก็เลยต้องยอมร่วมมือโดยดี คืนนั้นชนเผ่าก็จัดเลี้ยงต้อนรับตามพิธีการของเขา แดซิกและผอ.ต้องยอมทำทุกอย่างให้ชนะใจชนเผ่า แดซิกยอมกระโดดเข้ากองไฟตามการละเล่นของพวกเขา ส่วนผอ.จองก็ต้องยอมดูดกัญชาเพื่อให้ได้การยอมรับเช้าวันถัดมา สัญญาณเป็นไปในทิศทางที่ดี ผู้นำชนเผ่าบอกว่าเขาจะช่วย แดซิกมาบอกผอ.จอง ข่าวดีที่พวกเขาจะปล่อยตัวประกันผอ.จองดีใจมาก และหันมาบอกแดซิกกลับเกาหลีเมื่อไหร่เขาจะเลี้ยงเหล้าแดซิกบอกว่าเขาคงไม่กลับเพราะว่าเขาชอบที่นี่ ระหว่างคุยกัน คาซิมก็มาบอกว่าพวกเขาจะปล่อยตัวประกัน พร้อมทั้งแสดงอาการดีใจท่าทางลิงโลดดูโอเวอร์มาก เขาบอกที่ผ่านไปได้ด้วยดี เพราะการแปลที่ยอดเยี่ยมของเขา ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ใช่นะคะ ระหว่างเรื่องกำลังเป็นไปด้วยดี ก็มีเหตุการณ์พลันสะดุดมีสำนักข่าวช่องหนึ่งกำลังเผยแพร่ภาพข่าว เปิดเผยว่ากลุ่มตัวประกันกลุ่มนั้นไม่ใช่อาสาสมัครแต่เป็นมิชชันนารีกระทรวงการต่างประเทศโทรไปแจ้งให้หยุดออกอากาศ แต่ทางนั้นก็ไม่ยอมด้วยเหตุผลว่าเป็นรายการสดทำไม่ได้ เหตุการณ์นั้นมีผลทันที ผู้นำชนเผ่ามาต่อว่าผอ.จองและแดซิกว่าโกหกพวกเขาที่หลอกว่าเป็นอาสาสมัคร ผู้นำชนเผ่าโกรธมาก การปล่อยตัวประกันที่กำลังจะสำเร็จต้องหยุดชะงักไปอย่างน่าเสียดาย กระทรวงการต่างประเทศที่กำลังแถลงการปล่อยตัวประกันได้รับทราบข่าวแผนล่ม ก็ระงับการแถลงข่าวกระทันหันสร้างความงุนงงให้กับสื่อมวลชนจำนวนมากผอ.จองติดต่อกับรัฐมนตรีว่าแผนการล่มเพราะสำนักข่าวช่องหนึ่งไม่มีทางเลือกอื่น ทางเกาหลีต้องจ่ายค่าไถ่โดยรัฐบาลอัฟกานิสถานจะเป็นคนช่วยเจรจาเรื่องนี้กับกลุ่มตาลิบัน ตอนนี้ทางนี้จึงเป็นทางออกที่จะช่วยชีวิตตัวประกัน แต่ขณะที่คุยโทรศัพท์กันอยู่ ทางแดซิกก็ได้รับข่าวว่ามีคนเสียชีวิตเป็นชาวเอเชีย พวกเขารีบตรงไปสถานที่เกิดเหตุทันที พอไปถึงจุดเกิดเหตุและเข้าไปดูก็พบว่าเป็นตัวประกันของชาวเกาหลีจริงๆด้วย ตัวประกันเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งศพ นี่เป็นสัญญาณเตือนที่ยกระดับความรุนแรงขึ้นมาหนึ่งระดับของกลุ่มก่อการร้ายเข้าสู่เช้าวันที่ 5 ของการลักพาตัวขณะที่ทุกคนกำลังนั่งเครียดเจ้าหน้าที่ข่าวก็เห็นคลิปคลิปหนึ่งในเว็บไซต์ของตาลิบัน ตัวประกันชาวเกาหลีคนหนึ่งวิดีโอถูกเผยแพร่ ตัวประกันบอกทุกคนว่ามีเตียงนอนมีอาหาร ได้รับการดูแลอย่างดี แต่เบื้องหลังคลิปก็คือพวกก่อการร้ายบังคับให้สร้างภาพพูดตามสคริปต์ที่พวกมันได้เขียนไว้เท่านั้น และท้ายคลิปกลุ่มตาลิบันก็ขึ้นแถลงต่อว่าพวกเขาไม่ต้องการเงิน สิ่งที่ต้องการก็คือปล่อยตัวนักโทษแลกตัวประกัน โดยให้รัฐบาลเกาหลีโน้มน้าวรัฐบาลอัฟกันให้ได้ พวกมันให้เวลา 24 ชั่วโมง ไม่งั้นจะมีตัวประกันตายเพิ่ม แดซิกได้ยินดังนั้น ก็ใจร้อนมาเร่งเร้าผอ.จอง จะเอายังไงต่อดีผอ.จองก็บอกให้ใจเย็นๆกำลังคิดอยู่ทั้งสองร้อนรนจนคุมอารมณ์ไม่อยู่เกือบมีเรื่องชกต่อยกัน แดซิกหัวเสียเดินออกมา เขามาที่ร้านเหล้าก็มาเจอผอ.จองมานั่งเมาอยู่ก่อนแล้ว แดซิกเดินเข้าไปหาเขา แดซิกเสนอให้ผอ.จอง ให้ไปเจรจาตรงๆกับกลุ่มตาลิบันเลย ไม่ต้องผ่านตัวกลางอย่างอัฟกันผอ.จองบอกว่าถ้าทำแบบนั้นแล้วไม่สำเร็จเกาหลีจะพ่ายแพ้ทางการทูตอย่างย่อยยับ แดซิกก็เลยเสนอตัวให้ส่งเขาไปไม่ต้องไปในนามของประเทศ แต่ผอ.จองกลับคิดว่าแดซิกเสนอตัวทำภารกิจครั้งนี้ คิดจะชดเชยความผิดเดิม ที่เขาเคยช่วยตัวประกันในอิรักไม่สำเร็จทำให้ตัวประกันตายผอ.แนะนำแดซิกให้กลับบ้านไปซะ อย่ายุ่งเรื่องนี้ แดซิกเองนึกถึงเรื่องนี้ทีไรก็เป็นแผลในใจที่เขาไม่เคยลืมได้เลย ขณะที่กำลังครุ่นคิดก็มีผู้ชายคนหนึ่งมาเคาะประตูเรียกเขา ผู้ชายคนนี้ชื่ออับดุลลาอามี เขาเป็นโบรกเกอร์ที่อ้างว่าคุยกับกลุ่มตาลิบันได้ ทุกคนทั้งหมดก็ถกเถียงกันอย่างหนักว่าเป็นตัวจริงหรือนักต้มตุ๋นเพราะเงื่อนไขของโบรกเกอร์คนนี้เขาต้องการเงิน2 ล้านดอลลาร์ผอ.จองไม่เชื่อ แดซิกก็พยายามอธิบายว่าเราไม่มีเวลาแล้ว มีทางไหนทำได้ก็ควรจะลองทำขณะที่ทุกคนกำลังถกเถียงกันอย่างหนัก อับดุลลาก็ต่อสายหากลุ่มตาลิบันเพื่อคุยกับตัวประกัน เขาเปิด phone ให้ทุกคนได้ยินเสียง เสียงตัวประกันเป็นๆตัวจริงเสียงจริง เมื่อทุกคนเห็นดังนั้นจำต้องยอมเชื่อว่าอับดุลลาคนนี้น่าจะสามารถช่วยได้จริง เมื่อเห็นตรงกัน ทุกคนก็เตรียมการนับธนบัตรให้พร้อมและครบถ้วน ติด GPS ที่กระเป๋าเงิน เมื่อทุกอย่างพร้อม แดซิกและผอ.จองก็นำเงินมายังสถานที่นัดหมาย ส่วนอีกทีมก็ไปรอหน้าเรือนจำเพื่อรอรับนักโทษ แต่เมื่อผอ.จองและแดซิกมาถึง พวกมันก็ให้ขึ้นไปแค่คนเดียวผอ.จองอาสาเป็นคนขึ้นไปด้านบน ส่วนแดซิกเฝ้าอยู่ข้างล่างผอ.จองเสนอให้ปล่อยตัวนักโทษก่อนแล้วค่อยนับเงิน อับดุลก็เลยโทรสั่งการนักโทษได้รับการปล่อยตัวทีมบีรายงานเข้ามา นักโทษมีจำนวนครบ 23 คนผอ.จองก็เลยส่งสัญญาณให้แดซิกส่งเงินให้พวกมันได้ เหมือนจะเรียบร้อยดี แต่ผิดคาดอีกแล้ว ผู้ช่วยรัฐมนตรีได้รับข้อมูลอับดุลราเป็นตัวปลอม ตัวจริงตายไปแล้ว รัฐมนตรีช่วยรีบโทรหาผอ.จองผอ.จองรู้เรื่อง แต่ไม่ทันการมันรู้ทันก่อนใช้ปืนจี้หัวผอ.ผอ.ยกมือเหนือหัวเดินถอยหลัง ส่งสัญญาณให้แดซิกรู้ตัว แดซิกเห็นสัญญาณนั้นก็รู้ทันที แดซิกจัดการลูกน้องมันได้กำลังขึ้นไปช่วยผอ.แต่ผอ.ถูกจ่อหัวจับเป็นตัวประกันแล้ว แดซิกถูกสั่งให้ทิ้งปืน พวกมันขับรถหนีไปพร้อมกับเงินผอ.จองห้ามไม่ให้แดซิกตาม แต่แดซิกไม่ยอมขับรถมอเตอร์ไซค์ไล่ล่ามัน และแดซิกก็จัดการชิงเงินกลับคืนมาได้ ในขณะที่ฝั่งตึกอำนวยการรัฐมนตรีช่วยก็โวยวายใหญ่ว่านี่ไง ผลของการที่รีบร้อนไม่รอผลของการตรวจสอบทำให้งานผิดพลาด และเขาก็ยังพูดว่าแดซิกอาจจะรู้เห็นเป็นใจหนีไปกับพวกมันแล้วก็ได้ จังหวะนั้นแดซิกก็กลับเข้ามาพร้อมถุงเงิน เมื่อผู้ช่วยรัฐมนตรีเห็นก็ตรงดิ่งมาต่อว่าเขาว่าถ้างานนี้ผิดพลาดมันจะทำลายภาพลักษณ์ของกระทรวง แต่ผอ.จองก็ห้ามไว้ และยังพูดเข้าข้างให้เหตุผลแดซิกว่าแดซิกทำดีที่สุดแล้ว ในระหว่างนั้นก็มีสายเข้ามา แล้วในสายก็อ้างว่าเขาคือนายพลตาลิบันปลายสาย แนะนำกับเกาหลีว่าให้โอนเงิน100,000 ดอลลาร์ไปยังบัญชีหนึ่งภายในบ่ายนี้ แล้วเขาจะปล่อยตัวประกันชาวเกาหลี 30 คน มิจฉาชีพโป๊ะแตกตรง 30 คนนี่แหละค่ะ เพราะตัวประกันมีแค่ 23 คน พอวางสายไปก็ดันมีอีกสายหนึ่งข่าวนี้เขาอ้างว่าเป็นผู้บัญชาการกลุ่มก่อการร้ายตาลิบัน แล้วเขาก็บอกว่าเลยเส้นตายแล้ว ตอนแรกทุกคนไม่เชื่อ แต่ผอ.จองดูนาฬิกาแล้วรู้ว่าใช่เลยมันเลยเส้นตายจริงๆผอ.จองก็เลยมารับโทรศัพท์และเปิดโฟนให้ทุกคนได้ยินเสียงในสายเป็นเสียงตัวประกันที่ชื่อพักซองจินในสายขอร้องให้รัฐบาลเกาหลีทำตามที่พวกเขาต้องการเพื่อช่วยเหลือชีวิตของพวกเขาเสียงในสายทั้งร่ำไห้และร้องขอชีวิตแดซีพูดกับตัวประกันในสายให้พูดตามเขามันเป็นคำร้องขอชีวิตของตาลิบันแต่ว่าไม่ทันซะแล้วเมื่อในสายได้ยินเสียงปืนแล้วพวกก่อการร้ายก็บอกเส้นตายครั้งถัดไปคือ 4 โมงเย็นพรุ่งนี้เมื่อเรื่องราวไม่มีท่าทีที่จะยุติลงรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศเดินทางมาแก้ไขปัญหานี้เองผอ.จองเครียดมากกับสถานการณ์ที่เขาไม่สามารถจะคลี่คลายได้เช้าวันถัดมาเสียงทุบประตูรัวๆซึ่งคนที่ทุบประตูก็คือแดซิกมาถามผอ.จองว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมรัฐบาลถึงเปิดศึกปฏิบัติการทางทหารมีการเคลื่อนไหวของทหารกองทัพเคลื่อนกำลังในกัสนีซึ่งท่าทีเหมือนการซ้อมรบซึ่งเหตุการณ์นี้อาจเป็นการยั่วยุให้ตาลิบันโกรธจนฆ่าตัวประกันเพิ่มผอ.
จองเมื่อรู้เรื่องจากแดซิกก็รีบมาถามเอาความจากผู้ช่วยรัฐมนตรีแต่รัฐมนตรีมาถึงพอดีและให้คำตอบกับผอ.ว่าหากมีการฆ่าตัวประกันอีกจะเกิดการปฏิบัติการช่วยเหลือตัวประกันถึงแม้ผอ.จองจะบอกรัฐมนตรีไปว่าอเมริกาพยายามโจมตีพื้นที่ตรงนี้หลายครั้งแล้วแต่ก็ล้มเหลวมาตลอดแต่รัฐมนตรียืนยันที่จะใช้แผนนี้ดีกว่านั่งมองตัวประกันตายเพิ่มและรัฐมนตรียังสั่งให้ผอ.จองกลับบ้านไปหมดหน้าที่เขาแล้วจากนี้ไปจะเป็นหน้าที่ของทหารพอผอ.จองออกมาแดซิกก็รีบตรงดิ่งมาถามว่าพวกเขาว่ายังไงบ้างผอ.ก็เลยบอกว่าเขาโดนสั่งให้กลับบ้านแดซิกก็เลยถามว่าแล้วจะปล่อยตัวประกันตายอย่างนี้หรือไงผอ.จองไม่ตอบเดินหันหลังไปเหมือนไม่สนใจผอ.จองมาเก็บกระเป๋าเตรียมกลับบ้านเขากำลังตัดใจกลับแล้วแต่หันไปเห็นข่าวของครอบครัวตัวประกันที่ร่ำไห้และขอร้องให้ช่วยเหลือตัวประกันทุกคนให้กลับมาอย่างปลอดภัยผอ.ก็เลยเปลี่ยนใจฮึดสู้วิธีสุดท้ายเขาต่อสายหาเสนาธิการขอคำสั่งอนุมัติให้เขาเป็นคนไปเจรจาโดยตรงกับตาลิบันแต่เสนาธิการก็ไม่ยินยอมเพราะรัฐมนตรีกำลังหาทางจัดการเรื่องนี้อยู่ผอ.จองจำต้องผิดหวังตัดใจจะกลับบ้านเมื่อเดินออกจากห้องกำลังรอลิฟต์ก็ดันมีโทรศัพท์ดังในห้องที่ออกมาผอ.จองมีความหวังวิ่งกลับไปรับโทรศัพท์และในสายก็คือประธานาธิบดีอนุมัติคำสั่งถึงแม้ว่าวิธีนี้จะมีโอกาสความสำเร็จน้อยมากแต่ก็ต้องเสี่ยงเพราะถ้าสำเร็จการสูญเสียและผลกระทบจะน้อยมากเมื่อเทียบกับวิธีอื่นแต่ประธานาธิบดีก็ย้ำและให้ผอ.จองตระหนักว่าภารกิจนี้ไม่สามารถรับประกันความปลอดภัยได้แต่ผอ.จองก็ยืนยันว่าเขาทราบและเขายืนยันที่จะไปเจรจาด้วยตัวเองตาลิบันตอบรับการเจรจาทุกคนมาร่วมกันวางแผนอย่างรัดกุมแดซิกก็ไปหาข้อมูลเพื่อเจาะจงหากลุ่มก่อการร้ายกลุ่มที่ก่อเหตุเป็นผู้ก่อการร้ายระดับพระกาฬแม้แต่ CIA ในตาลิบันยังต้องการตัวมากภารกิจขาดไม่ได้คือล่ามแดซิกมาประกันตัวคาซิมเพื่อไปช่วยงานนี้ซึ่งคาซิมโดนจับในข้อหาฉ้อโกง10 วันหลังการลักพาตัวและวันนี้ก็เข้าสู่ภารกิจเจรจาเพื่อช่วยเหลือตัวประกัน3คนแดซิกผอ.จองและคาซิมเดินทางไปที่จุดนัดพบพร้อมหน่วยคุ้มกันเมื่อมาถึงคาซิมก็เข้าไปรับสารจากกลุ่มก่อการร้ายแล้วกลับมาแปลว่าเงื่อนไขของพวกเขาคือให้ไปเจรจาได้2คนก็คือคนเจรจากับร่ามแดซิกให้ยาพิษกับผอ.จองและบอกให้เขาใช้เมื่อจำเป็นผอ.จองกับคาซิมถูกคลุมหัวเดินทางมาสถานที่ลับแห่งหนึ่งเมื่อมาถึงโต๊ะเจรจาผู้นำก่อการร้ายก็ถามว่าได้คำตอบมาหรือยังผอ.จองก็เลยต่อรองขอดูสภาพตัวประกันก่อนเมื่อเห็นว่าตัวประกันปลอดภัยดีผอ.จองก็เลยสร้างเงื่อนไขต่อรองแบบใจถึงจริงๆผอ.บอกว่าเขาเป็นผู้แทนเจรจาของรัฐบาลเกาหลีเขาอยากแน่ใจว่าที่เขาคุยด้วยคือผู้นำของกลุ่มตาลิบันตัวจริงผอ.เสนอการพิสูจน์ตัวเองโดยให้ปล่อยตัวประกัน3คนแต่ผู้นำก่อการร้ายก็ยอมปล่อยแค่2คนตัวประกัน2คนได้รับการปล่อยตัวผู้นำก่อการร้ายปล่อยตัวประกันแล้วเขาก็เลยบอกว่าถึงตารัฐบาลเกาหลีที่ต้องทำตามเงื่อนไขของพวกเขาก็คือปล่อยตัวนักโทษผอ.บอกจะไม่มีการปล่อยตัวนักโทษคาซิมถึงกับอึ้งไม่อยากจะแปล ถ้าแปลหัวขาดแน่นอน แต่ผอ.ก็บังคับให้เขาแปลผอ.ใจกล้ามาก เสนอเงื่อนไขต่อ ถ้าอยากเจรจาต่อให้เปลี่ยนเงื่อนไข เมื่อเป็นดังนั้น ก็กระตุกหนวดเสือกลุ่มโจร ผู้นำก่อการร้ายก็เลยบอก งั้นเขาจะเจรจาในแบบของเขา กลุ่มตาลิบัน ให้ดูภาพในกล้อง เขามีคำสั่งให้ฆ่าผู้หญิงหนึ่งคน เมื่อไม่มีทางเลือกผอ.จำต้องยอมโทรหารัฐบาล บอกเงื่อนไขเส้นตายของกลุ่มตาลิบัน ว่าพวกเขาต้องการให้ปล่อยตัวนักโทษตาลิบันทุกคนภายในเที่ยงคืนนี้ ซึ่งถ้าไม่ทำตาม พวกมันจะฆ่าตัวประกันหนึ่งคนทุก1 ชั่วโมง รัฐมนตรีได้ยินดังนั้นก็ของขึ้น พวกมันไม่ได้อยากเจรจาตั้งแต่แรก เขาจะสั่งโจมตีทางทหาร แดซิกพยายามห้าม ถ้าใช้วิธีนั้นผอ.จองและตัวประกันก็ตกอยู่ในอันตรายไปด้วย แต่รัฐมนตรีก็ไม่ฟัง สั่งการไปทันที ตัดภาพกลับมาที่โต๊ะเจรจา สถานการณ์ตึงเครียดระหว่างรอคำตอบจากรัฐบาลเกาหลี อยู่ๆก็มีสารส่งเข้ามา ว่ารัฐบาลเกาหลียกเลิกการเจรจา พวกมันคิดว่าพวกมันโดนหลอกกำลังจัดการผอ.และคาซิม จู่ๆพื้นที่ที่อยู่ก็สั่นสะเทือน การปฏิบัติการทางทหารได้เริ่มต้นขึ้นผอ.ดึงสติ รวบรวมความกล้าเข้าสู่การเจรจาต่อ บอกผู้นำตาลิบันว่าปฏิบัติการทางทหารครั้งนี้ไม่ใช่การช่วยตัวประกัน แต่เป็นการกวาดล้างสหรัฐและอัฟกันจะใช้เหตุผลนี้เป็นข้ออ้างในการถล่มที่นี่ ทุกคนที่นี่จะตายหมดผอ.ใช้คำพูดจิตวิทยากับผู้นำว่าให้คุณเลือกว่านักโทษไม่กี่ชีวิตกับหยุดปฏิบัติการเพื่อช่วยเหลือชีวิตผู้คนจำนวนมากที่นี่ ถ้าคุณขืนดื้อดึง คุณนั่นแหละที่เป็นข้ออ้างให้สหรัฐทิ้งระเบิดลงที่นี่ แต่ตาลิบันก็ไม่หลงกลง่ายๆ เขาบอกว่าผมรู้ว่าจุดประสงค์ของพวกคุณก็คือมาช่วยตัวประกัน เขายื่นเครื่องมือสื่อสารให้ผอ.บอกให้ทางการหยุดการโจมตี แต่ผอ.ก็บอกเกาหลีไม่มีอำนาจขนาดสั่งสหรัฐได้ผอ.บอกผู้นำตาลิบันว่าคุณพลาดตรงที่ประเมินพวกเราสูงเกินไป สิ้นเสียงผอ.ภายในก็เกิดการสั่นสะเทือนอย่างหนักจากการโจมตีทางระเบิดของด้านนอก ผู้นำตาลิบันไม่ทนการเจรจาอีกต่อไป เขาใช้ปืนจี้หัวผอ.ผอ.ก็ไม่ยอมแพ้ใจแข็งเจรจาด้วยจิตวิทยาต่อผอ.บอกว่าพวกคุณรู้ดีว่าอัฟกันไม่ยอมปล่อยตัวนักโทษอยู่แล้วผอ.เสนอให้เรื่องนี้ยุติด้วยเงิน เพื่อให้การจู่โจมยุติลง ผู้นำตาลิบันยอม และเสนอ 50 ล้านแลกตัวประกัน แต่สถานการณ์ความรุนแรงข้างนอกที่สั่นสะเทือนถึงข้างในที่บ่งบอกว่าถ้าคุยกันไม่จบก็ตายหมู่ผอ.ก็เลยใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสเสนอให้แค่ 20 ล้าน ท้ายที่สุด ผู้นำตาลิบันก็เลยยอม แต่มีเงื่อนไขว่าให้ถอนกำลังออกไปใน1 เดือน แล้วชาวเกาหลีที่อยู่ที่นี่ก็ต้องออกไปให้หมดผอ.ตกลงไว้ก่อนเพื่อรักษาชีวิตเหตุการณ์วิกฤตผ่านพ้น การเจรจาสำเร็จทุกคนดีใจมาก ตัวประกันที่เหลือได้รับการช่วยเหลือ แดซิกก็แสดงความขอบคุณและก็ต้อนรับผอ.จองที่มีชีวิตกลับมา พร้อมทั้งขอถอนคำพูดว่าผอ.จองอ่อนประสบการณ์ที่เคยสบประมาทเอาไว้ก่อนหน้านั้นผอ.ก็กล่าวขอบคุณแดซิกเช่นกันที่ผลักดันและช่วยเพิ่มความมั่นใจจนภารกิจสำเร็จเหมือนจะจบลงด้วยดี แต่มันก็ยังไม่จบกลุ่มตาลิบันต้องการหลักประกันความปลอดภัยของพวกเขา โดยมีเงื่อนไขว่าต้องเหลือไว้1คนเป็นตัวประกัน ถ้าไม่ยอมจะไม่มีใครไปจากที่นี่ได้ แดซิกก็เลยเสียสละเป็นตัวประกัน เพื่อให้ทุกคนได้ออกจากที่นี่ไป 3 เดือนต่อมาผอ.จองได้รับสายจากแดซิกผอ.ดีใจมากที่รู้ว่าแดซิกมีชีวิตอยู่และปลอดภัยดีผอ.บอกแดซิกว่าทุกคนล้วนมีบ้านให้กลับ ซึ่งนั่นมันก็เป็นนัยยะที่มีความหมายว่าแดซิกที่คิดมาตลอดว่าเขาไม่มีครอบครัว ไม่มีใคร แต่ตอนนี้ก็มีมิตรภาพดีๆ ที่มีผอ.เป็นเพื่อน และห่วงใย เห็นเขาเป็นครอบครัวที่กลับมาเยี่ยมเยียนกันได้ แดซิกไม่ใช่คนที่ไม่มีใครในโลกอีกต่อไป หนังจบแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และไม่กดข้ามโฆษณา เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
In the dark, the won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing.